เด็กใหม่น่ารักมากเลย เสร็จแล้ว
Gunnersogood กดติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ
ติดตามกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ขนมเซเว่นยูนิคอร์นอันนี้เป็นขนมที่เป็นยูนิคอร์นจากทุกเซเว่นเลยนะคะ นี่น่ารักมาก ก็คือทั้งหมดเนี่ยเอามาจากเซเว่นหมดเลย แต่ว่าไม่ได้เป็นเซเว่นสาขาเดียวกัน แล้วก็หาจากทั่วทุกเซเว่นเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นยูนิคอร์นที่ดึงออกมาเป็นเทปได้ก็แบบดึงมาอย่างนี้ อ๋อ นี่เป็นเทป แล้วเราก็ได้เทปมันแล้วก็มาแปะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นเทปแปะได้ มีขนมด้วย อันนี้เป็นลูกอมนะ นี่เป็นลูกอม rainbow แบบเป็นสีแบบธีมยูนิคอร์นแบบพาสเทลคุมโทนอะไรอย่างนี้ ข้างในเป็นรสผลไม้แล้วก็แบบกินลูกอมเอาไว้กัดกินเหมือนเป็นแบบลูกอมเม็ดๆ ต่อไปเป็นมัชเมลโล่ยูนิคอร์นนี่เลย นี่เป็นมัชเมลโล่ เป็นสีคุมโทนแบบสี rainbow พาสเทลแบบชมพูฟ้าแล้วก็เหลือง เราจะมาลองกินกันอืม อร่อย หวานมาก อันต่อไปเป็นมัชเมลโล่เหมือนกัน นี่แต่ว่ามีลายด้วยก็คือมันเป็นเกมต้องจับคู่ภาพเหมือน นี่ นี่สองภาพนี้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องเอาไปคู่กับอันอื่น นี่มันเป็นลายแบบนี้น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย อันนี้มีรสชาติเป็นผลไม้ด้วย ไม่มีไส้เขาบอกว่าถ้าปั้นเออมาร์ชเมลโล่หนึ่งร้อยครั้งมันจะกลายเป็นโมจิเราไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าลองปั้นดูมันไม่ได้เป็นโมจิเลยอะทุกคน น้องเละเลยอะแต่มือสั่นแล้วนะ แล้วก็กินได้เลย เค็ม เค็ม ไข่เซอร์ไพรส์ยูนิคอร์นนี่เลย นี่เป็นน้องยูนิคอร์นน่ารักมาก จะมาลองแกะน้องเลย นี่ไข่เป็นไข่ชมพูแบบนี้ แล้วก็มาแกะน้อง ว้ามีโมเดลเป็นโมเดลรูปยูนิคอร์นให้ด้วย ข้างในเขาก็จะมีให้เป็นสติกเกอร์หนึ่งแผ่นนี่สติกเกอร์ ขนมมันเหมือนเดิมทุกอันเลยอะทุกคน เพราะว่ามาเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าเป็นแบบคนละแบบ นี่เสร็จแล้ว เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นยูนิคอร์น อันต่อไปเป็นช็อกโกแลตยูนิคอร์น อาจจะเป็นแค่แพ็กเกจหรือเปล่าที่แบบล่อเด็กหรือเปล่า ล่อให้เด็กมาซื้ออย่างนี้ ข้างในเป็นแบบนี้เป็นรูปยูนิคอร์น เป็นช็อกโกแลต แล้วก็ข้างหลังก็จะมี crunchy แบบนี้ ก็อร่อยนะ แต่ว่า ช็อกโกแลตมันก็เหมือนช็อกโกแลตทั่วไป อันต่อไปเราจะเอาเป็นนี่เป็นถ้วยแบบนี้ เราไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร แต่ว่ามันดูน่ารักดีเป็นถ้วยแบบนี้ แล้วก็มีช้อนมาให้ด้วย ข้างในเป็นผงนานไง เป็นแบบปอแปะป่ะ ปอแปะได้เลย ข้างในเป็นแบบนี้ เหมือนเป็นปอแปะ อุ้ย เหมือนเป็นปอแปะเราจะมาลองชิม น่าจะเป็นปอแปะนะ มันปอแปะเปรี้ยวมาก พอเวลาเราไม่กินแล้วก็เก็บอย่างนี้ได้ นี่ล้ำมากแล้วก็แบบเขากินเงียนๆได้สำหรับเด็กน้อยนะจ๊ะ อันต่อไปเราจะเอาเป็นนี่เลย มันเป็นช็อกโกแลตแน่ๆเลยแล้วก็เป็นแบบมันเป็นร่มอ่ะแบบ ถือแล้วก็กางร่มแต่มันกางไม่ได้นะจ๊ะ เราจะมาลองแกะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจยูนิคอร์นอีกแล้ว ได้แล้วเราก็แกะเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้มันหักเราต่อให้มัน เป็นเหมือนเดิม อร่อยนะ มันเป็นช็อกโกแลตคาราเมลมันก็หวานหวาน อร่อยอันเนี้ย อันนี้จะอร่อยสุดแล้วมั้ง หมดแล้วอะอ๋อยังไม่หมดเราเหลือ อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่เป็นรูปเหรียญ แล้วก็สกรีนเป็นรูป ยูนิคอร์นแบบนี้ มันก็ เป็นลายแบบนี้ช็อกโกแลตจะเป็นรูป มันเอาไว้ล่อเด็กนะ เวลาได้ตอนเด็กๆ มันจะเป็นเหรียญทองคำแล้วก็แบบเฮ้ยฉันมีตังค์ฉันรวยแล้วนะ มาเรามาลองกินกันเลย อันนี้ก็อร่อย เหมือนอันเมื่อกี้เลย เหมือนเป็นร่มอันเมื่อกี้เลย อร่อยมาก อร่อยทั้งสองอันเลย จริงๆทั้งหมดก็อร่อยนะ แต่ว่า กูไม่ค่อยชอบกินแบบนี้เท่าไหร่ มันหวานเกินไป เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ อยากให้เรารีวิวอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย